เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละคำที่พระองค์ทรงตรัสนั้น เป็นไปเพื่อปัญญาความเข้าใจ เห็นถูกต้องตามพระธรรมวินัย ซึ่งเมื่อเราได้ยินคำไหน เราค่อยๆทำความเข้าใจในแต่ละคำ อย่างเช่นคำว่ากิเลส กิเลสคืออะไร เป็นสภาวะธรรมที่มีจริง ไม่ใช่เรา กิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิต เมื่อกิเลสเกิดขึ้นย่อมทำให้จิตของเราเศร้าหมอง โลภะเป็นสภาพที่ติดข้อง ผูกพันกับความยินดีพอใจ ชอบใจในสิ่ง ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรามีโลภะเป็นปกติ ระดับที่เกิดขึ้นกับความพอใจของเราเป็นปกติ เราก็จะทำให้จิตใจของเราทิ้งดิ่งลงไปสู่ในจิตใจที่ไม่ดีได้ ถึงขั้นล่วงออกมาเป็นทุจริต ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อน โลภะเป็นกิเลสต่างกับอโลภะซึ่งเป็นตัวกุศลธรรม เราไม่สามารถบังคับ ไม่ให้โลภะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร แต่ถ้าเป็นไปตามปกติอารมณ์ เจริญภาวนา เจริญปัญญา ก็จะสามารถรู้จัก ของโลภะ เมื่อโลภะเกิดขึ้นปรากฏ โทสะก็เป็นสภาพที่ประทุษร้ายขุ่นเคืองใจ ไม่พอใจโกรธหงุดหงิดทั้งหมด เป็นลักษณะของโทสะ เมื่อมีหลายระดับขึ้น ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ก็สามารถทำให้ใจของเราไม่พอใจในบุคคลอื่น แล้วก็ทำให้จิตใจของเราขุ่นมัว ก็เป็นอันตรายต่อตัวเอง ทำให้ชีวิตของเราปราศจากความสุข เพราะเมื่อใดก็ตามที่ใจของเรานึกคิดน้อยใจ หรือกลัวไม่ว่าจะเป็นกลัวภัยในชีวิต หรือกลัวอันตรายต่างๆ กลัวความเจ็บป่วยเป็นต้น ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่ง เพราะเป็นลักษณะของที่ไม่ชอบในอารมณ์ ส่วนตัวโมหะก็คือเป็นความหลง เป็นโดยความไม่รู้ ขณะที่จิตใจที่เกิดความหลงเกิดขึ้น ย่อมมีความมืดบอด เป็นการไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรม ไม่เข้าใจในโลก ไม่เข้าใจในตนเอง เมื่อเราไม่เข้าใจในตนเอง ก็ย่อมไม่เข้าใจในกุศล ไม่เข้าใจว่าอกุศลคืออะไร ไม่เข้าใจกรรมและผลของกรรม ไม่เข้าใจหนทางที่จะเป็นไปเพื่อการดับกิเลส สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเห็นว่า โมหะเป็นอวิชชา เป็นมูลรากของอกุศลธรรมทั้งปวง กิเลสไม่ได้มีเพียงแค่นี้ ยังมีมิจฉาทิฏฐิก็คือความเห็นผิด มานะก็คือความสำคัญตน อหิริกะความไม่ละอายต่อบาป โอตตัปปะก็คือความไม่เกรงตัวต่อบาป อุทธัจจะ ก็คือความฟุ้งซ่านไม่สงบ ถินนะก็คือความท้อถอยสิ้นหวังหดหู่ แล้วก็วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในสภาพธรรม ตัววิจิกิจฉาอันนี้แหละเป็นตัวอันตรายสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อเราเริ่มที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วใหม่ๆจิตใจของเรามีสภาพใส เมื่อเข้าสู่ธรรมบทใดก็ตามเมื่อเกิดตัววิจิกิจฉาปุ๊บ ก็จะลังเลสงสัยแล้วในหนึ่งในผลของการปฏิบัติของเราเองหรือสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเกิดตัวนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราก้าวหน้าไม่ได้ ก็มีแต่ถอยหลัง และเกิดการลังเลสงสัยและเลิกประพฤติปฏิบัติในที่สุด เมื่อคนเรามีความลังเลสงสัยแล้วไม่ว่าจะกระทำการสิ่งใดก็ตามความสำเร็จนั้นย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะเราเป็นผู้มีจิตใจไม่แน่นอน กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนี้จะละได้ด้วยปัญญา ขั้นที่เป็นโลกุตระเท่านั้น และละได้ตามลำดับมรรคก็คือโสดาปัตติมรรคและความเห็นผิดละความลังเลสงสัยในภาพธรรม ส่วนกิเลสที่เหลือยังละไม่ได้ ปัญญาชั้นอนาคามี ละโทสะได้ ละความติดข้องยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือกิเลสที่เหลือต้องอาศัยปัญญา ขั้นพระอรหันต์จึงจะละได้ เมื่อกล่าวโดยสรุปก็คือ กิเลสจะหมด จะต้องถูกละได้ตามลำดับชั้น ตามสภาวะใจของเรา เมื่อเราเริ่มปฏิบัติเราต้องปฏิบัติด้วยความที่ไม่โลภก็คือปฏิบัติตามคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเรารู้จุดมุ่งหมายแล้วเราค่อยๆเริ่มประพฤติปฏิบัติทีละชั้นทีละขั้นตอน เราจะเกิดความปิติยินดีในการปฏิบัติ แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มศึกษาและเดินทีละก้าว อย่างมั่นคงต่อไป โดยสรุปก็คือกิเลสทั้งหมดจะถูกละได้ตามลำดับชั้น อันแรกก็ ละโลภ โกรธหลง ก็ต้องละไปทีละขั้น ต้องละความเห็นผิด ที่ยึดถือสภาวธรรมว่าตัวตนหรือสัตว์บุคคล เป็นตัวเราเป็นของเรา กิเลสที่เหลือจะละได้เมื่อมีปัญญาขั้นสูงกว่านั้น ทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวมา เราจะสังเกตว่าทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติในเรื่องทางโลกก็ดีในเรื่อง การดำรงชีวิตก็ดีและในเรื่องการปฏิบัติธรรมก็ดีสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือขาดปัญญา เราทุกคนมีปัญญา แต่จะใช้ปัญญาได้ไม่เท่ากัน บางคนใช้ปัญญาอย่างฉาบฉวย ก็จะสามารถตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายเพราะขาดเหตุผลเอาความเห็นถูกต้องของตนเป็นหลัก ดังนั้นจุดประสงค์ของการฟังพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อความเข้าใจถูกเห็นถูกต้อง ขัดเกลาละความไม่รู้ ละกิเลสทั้งปวงซึ่งไม่ใช่ด้วยความหวัง ความต้องการหรือด้วยความเห็นตัวตน ไปเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่เป็นกิจของปัญญาที่ทำหน้าที่ของตน จนกว่าจะถึงความสมบูรณ์พร้อมในที่สุด ถ้าเราไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถละความไม่รู้ และกิเลสทั้งหลายได้ ประโยชน์ของการอุบัติขึ้นของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไม่มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สัตว์ที่มีดวงตามืดบอดหลงทางในทางกันดารอยู่ด้วยอกุศลก็คือมีกิเลสตัณหามีความโลภโทสะโมหะ ไม่ทันได้เห็นโทษภัย ซึ่งในขณะนั้นก็ไม่รู้ว่ากำลังอยู่ทางกันดาร หรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้น ทรงสอนทรงนำพาพวกเราให้รู้ลักษณะของสภาวธรรมตามความเป็นจริงปรากฏ จากนั้นเราได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ไม่เที่ยง มีความตายเท่านั้นเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน นอกเหนือจากนั้นศูนย์บ้างเป็นต้น สัตว์ประจักษ์แจ้งความจริงก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ความสุขโดยในของเวทนาก็คือความสุขเวทนาหรือความรู้สึกอย่างหนึ่งที่นำความแช่มชื่นยินดีมาให้เรา เป็นธรรมที่มีจริงไม่ใช่เรา อาศัยทางกายหรือทางใจจึงปรากฏ ส่วนความโสมนัสทางใจเกิดกับกุศลจิต หรืออกุศลจิตก็ได้ ซึ่งเป็นการสั่งสมความละเอียดของเวทนา แม้จะฟังธรรมเข้าใจก็ไม่ได้เป็นโสมนัสเวทนาเสมอไป ก็อาจเป็นทุกข์ทางใจทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นบ้าง เป็นจริงสำหรับคนต้องแบ่งปัญญาที่อบรมเจริญขึ้นเท่านั้นเราจึงจะรู้แจ้ง ความลึกซึ้งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในสภาวะธรรมของเราก็คือเมื่อเราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะรู้กฎแห่งกรรมก็คือสิ่งใดก็ตามที่เป็นมาที่เกิดขึ้นที่ตั้งต้นและจบลงด้วยอะไร ถ้าเราใช้จิตใจของเราที่เป็นกลางเราจะเห็นว่าคนที่ทำดีแม้ในช่วงกลาง ก็จะลำบากแต่สุดท้ายความดีก็ย่อมปรากฏ คนดีก็ย่อมได้ดีฉันใด ส่วนคนที่ประพฤติปฏิบัติในทางที่ไม่ดีอาจจะดูดีมีความสุขในขณะที่บุญเก่าเขายังเกื้อหนุนอยู่ แต่ในท้ายที่สุดแล้ววิบากกรรมก็จะเข้ามาหาเขาทำให้เขาต้องประสบกับเคราะห์กรรมบางคน อาจสะเทือนถึงครอบครัว ทำให้ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองก็ย่อมสูญสิ้นไป เราจะเห็นได้ว่าคนที่ทำความผิด หรือคนที่ทำความไม่ดีไว้ ก็จะเกิดเป็นทุกข์อยู่เนืองๆส่วนคนดีจะหลับ หรือจะตื่นหรือเวลาจะกินจะทำอะไรเขาก็ไม่ต้องระแวงหน้าตาก็จะยิ้มเอิบแจ่มใส ดูผิวพรรณวรรณะดี เพราะ อำนาจของศีลของธรรมที่ปกปักรักษาคุ้มครองเขาไว้ เมื่อเราได้ทราบถึงอานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมและการสร้างกุศลจะทำให้เรามีความสุขอย่างยิ่งแม้จะมีความทุกข์ก็เป็นความทุกข์แห่งสังขารเป็นความทุกข์ของบุคคลทั่วไปที่ต้องเผชิญ แต่กำลังใจของเขาเรานั้นก็ยังดี เมื่อมีโรคภัยเกิดขึ้นจิตใจก็มีกำลัง ก็เหมือนคนป่วยที่ไม่ป่วย ก็มีสติ สามารถที่จะ ระงับความเวทนาได้ระดับหนึ่ง สิ่งนั้นมีจริงก็คือธรรม รูปธรรมก็คือเป็นธรรมที่มีจริงแต่ไม่สามารถรู้อะไรได้เลยเช่น ความแข็งแกร่งเป็นต้น นามธรรมคือสภาพธรรมที่ไม่ใช่รูปธรรมได้แก่จิตใจของเราเจตสิกและพระนิพพาน นามธรรมแบ่งเป็นสองประเภทก็คือนามรูปที่รู้อารมณ์ได้แก่จิตที่ไม่รู้อารมณ์ได้แก่พระนิพพาน ลักษณะของสิ่งที่มีจริงนั้นเป็นขณะที่ปรากฏว่าแข็งก็คือ ธรรมอย่างหนึ่ง ไม่ต้องเห็นรูปนามนามธรรมก็เพราะได้ยินชื่อว่าธรรมะ คนที่ประพฤติปฏิบัติรู้สึกว่าเราเข้าใกล้พระธรรมแล้วเราจะมีความสดชื่นความเข้าใจ ชัดเจนจะรู้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะที่เป็นตัวตนที่นำเราไปสู่พระนิพพานได้ แต่ถ้าคนที่ไม่เข้าใจหรือไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเมื่อได้ยินคำว่าธรรมะก็จะห่างหนีไปเพราะดูว่าเป็นสิ่งที่เลื่อยเปื่อยเป็นสิ่งที่ไม่มีจริง ทุกคนที่มาที่นี่ที่มาเกิดก็เพราะมีกุศลหรืออกุศล แม้จะมีกุศลหรืออกุศลก็เป็นปัจจัยให้วิบากกรรมเกิดขึ้น จิตที่ได้ยินได้กลิ่นลิ้มลอง กระทบสัมผัส เกิดต่อในระหว่างมีชีวิตอยู่ หากเกิดขึ้นในภูมิที่เป็นขันธ์ห้าโดยชราพุชะกำเนิดก็คือที่เกิดขึ้นในครรภ์ปฏิสนธิ จิตก็จะต้องเกิดพร้อมกับเจตสิก ซึ่งเป็นประเภทเดียวกับจิตที่ทำให้เกิด กรรมพุชรูปก็คือรูปที่เกิดขึ้นเพราะกรรมเพราะเรามีรูปมีตามีจักขุวิญญาณมีสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางหูจมูกลิ้นเป็นต้น ก็ทำให้เราเห็นในสิ่งที่ มากระทบทำให้เรามีอารมณ์ทั้งสุขทั้งทุกข์ เมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจ เราก็เป็นทุกข์หรือเห็นสิ่งที่เราพอใจเราก็ยึดติดสิ่งเหล่านั้น ไม่ให้เป็นของผู้อื่น ธรรมดาว่ากิเลสเหล่านั้นหยาบคายร้ายแรงเราก็ควรละไม่ควรเอาไว้ ในที่สุดก็คือ การเห็นโทษของอกุศลทั้งหมด ว่าเป็นลูกศรที่อาบยาพิษหรือไม้ที่ปักอยู่กลางใจเช่นต้องวิ่งวุ่นวายด้วยอำนาจของความโลภซึ่งเป็นการแสวงหาความติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ทางตาหูลิ้น กายและใจวันหนึ่งมากมายมหาศาล พระพุทธองค์ท่านจึงสั่งสอนให้เราละวางจากอกุศลกรรม ให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มีแตกดับเป็นธรรมดา มีสภาวะที่ไม่เที่ยง เมื่อเราคิดได้เช่นนั้นเราก็เอาใจออกจากกรรม มาประพฤติปฏิบัติแนวคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำให้จิตของเรา พ้นจากกิเลสได้ หลวงปู่ดู่ของเราก็ได้สอนเอาไว้ว่าถ้าจิตของเราซัดส่ายออกไปภายนอกมากๆก็ทำให้เราวุ่นวายไม่จบ ส่วนธรรมนั้นมีแค่ปลายเข็ม เมื่อเราสนทนาธรรมหรือจิตจดจ่อในธรรมะ จิตใจของเราก็จะไม่ซัดส่ายออกไปในสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะอยู่กับความดีความสุข เมื่อละจากอัตภาพนี้ไปแล้วเราก็สามารถไปสวรรค์ไปพระนิพพานได้ในที่สุด ในท้ายที่สุดแห่งการบรรยายธรรมก็ขออ้างบารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ตามขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาและบารมีธรรมแห่งองค์ผู้ดูได้โปรดดลจิตดลใจให้ญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดก็ดีขอให้มีความสุขความเจริญขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆด้วยเถิดเจริญพร